สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ มาพบกับครูโบอีกเช่นเคยแล้วในชั่วโมงแลบวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ ในเรื่องของอากาศรอบตัวเรา วันนี้จะมีการทดลองเกี่ยวกับการเกิดอากาศนะคะ หรือว่าการเกิดลมนะคะ ไปดูเนื้อหาบทเรียนก่อนที่จะไปดูการทดลองในวันนี้ค่ะ อากาศนั้นนะคะก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่มีสถานะเป็นแก๊สส่วนใหญ่นะคะ ก็จะได้แก่แก๊สไนโตรเจนนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมไปถึงแก๊สชนิดอื่นๆด้วยนะคะ ดังภาพนี้นะคะ ก็จะมีพวกไอน้ำนะคะ มีแก๊สชนิดอื่นๆ แก๊สอาร์กอนนะคะ ตามลำดับปริมาณนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกฝุ่นละออง แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆนะคะ ที่เรียกว่าจุลินทรีย์นะคะ มักจะมีส่วนประกอบที่สำคัญของอากาศโดยทั่วไปดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ก็จะมีแก๊สไนโตรเจนนะคะ เป็นส่วนประกอบของอากาศที่มีปริมาณมากที่สุดเลย คิดเป็นร้อยละ 78% นะคะ โดยที่เป็นส่วนที่ช่วยทำให้ปริมาณแก๊สออกซิเจนในอากาศนั้นอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ปริมาณของแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบของอากาศที่มีปริมาณร้อยละ 21 นะคะ โดยปริมาตรนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการเผาไหม้นะคะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะเป็นผลผลิตจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ในขณะที่พืชและสัตว์นะคะ ก็ต้องใช้แก๊สออกซิเจนนะคะ ในการหายใจนั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และสิ่งเจือปนชนิดอื่นๆนะคะ เป็นส่วนประกอบที่ อากาศนั้นนะคะ เป็นส่วนประกอบที่เหลือของอากาศนะคะ ก็จะอยู่ประมาณร้อยละ1เท่านั้น โดยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยคิดเป็นร้อยละ 0.04 นะคะ โดยปริมาตรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแก๊สที่พืชนะคะ ใช้ในกระบวนการสร้างอาหารนะคะ เป็นของเสียจากการหายใจของพืชและสัตว์ด้วยนะคะ ได้แก่พวกไอน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากการกลายเป็นไอของน้ำ แล้วก็สิ่งเจือปนอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ฝุ่นละออง แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ อย่างเช่นแบคทีเรีย รา ไวรัส นั่นเองค่ะ สำหรับความสำคัญของอากาศนะคะ อากาศนั้นก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดนะคะ เด็กๆ สามารถมีการหมุนเวียนเอามาใช้ใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ อากาศโดยทั่วไปแล้วก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่เป็นแก๊สนะคะ เป็นส่วนใหญ่ อากาศบริสุทธิ์จะใสนะคะ ไม่มีสีและไม่มีกลิ่นนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเนี่ยจะต้องอาศัยอากาศนะคะ บริสุทธิ์ในการหายใจ อากาศจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่บนโลกเลยล่ะค่ะ อากาศก็จะมีความสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีอากาศสิ่งมีชีวิตต่างๆจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชและสัตว์ก็ต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ใช้พืชเนี่ยก็จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร นอกจากอากาศจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตแล้วนะคะ อากาศยังช่วยทำให้เราเนี่ยได้เล่นของเล่นนะคะ และใช้และทำเป็นของใช้ได้ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรไปดูกันเลยค่ะ โลกนั้นนะคะจัดเป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศ ซึ่งก็จะเป็นชั้นของอากาศที่มีการห่อหุ้มโลก เพื่อช่วยควบคุมพลังงานแสง แล้วก็พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ให้มีปริมาณที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนะคะ มนุษย์สัตว์และก็พืชเนี่ยก็ต้องการแก๊สออกซิเจนนะคะในการหายใจ พืชเนี่ยต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร ความสำคัญของสิ่งมีชีวิตในกระบวนการหายใจนะคะ แล้วก็ใช้ในกระบวนการสร้างอาหารด้วย อากาศนั้นนะคะช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์นะคะ ในการเคลื่อนที่ของอากาศจะทำให้เกิดลมใช่ไหมลูก แสดงให้เห็นว่าอากาศนั้นเป็นสสารนะคะ เพราะว่าสามารถสัมผัสได้ ซึ่งมนุษย์นั้นก็จะใช้ประโยชน์จากพลังงานของลมในการคมนาคมขนส่งนะคะ อย่างเช่นเรือใบนะคะ เครื่องบินนะคะ แล้วก็การใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ การเผาไหม้ในกิจกรรมต่างๆจะต้องอาศัยแก๊สออกซิเจนนะคะที่อยู่ในอากาศ ซึ่งมนุษย์นะคะจะใช้ประโยชน์จากการเผาไหม้ในกิจกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น การปิ้งย่างอาหารบนเตา การนั่งผิงไฟให้คลายความหนาวนั่นเองค่ะ การเผาไหม้ของเครื่องยนต์หรือโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำ การเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้นะคะ อากาศเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในด้านของการอัดอากาศหรือว่าแก๊สบางชนิดนะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะใช้ประโยชน์จากแรงดันของอากาศในด้านต่างๆ อย่างเช่นการเติมลมยางเข้าไปในรถยนต์นะคะ ในยางรถยนต์ การเป่าลูกโป่งนะคะ ให้ลูกโป่งนั้นเกิดการขยายขึ้น สำหรับในเรื่องของการเกิดลมและอิทธิพลของลมที่มีต่อมนุษย์นะคะ เวลาที่เรายืน เราเดิน เราวิ่งเนี่ย หรือว่าเราทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในสถานที่โล่งแจ้ง อย่างเช่นพวกสนามกีฬา หาดทราย แม่น้ำ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามีลมพัดมาปะทะกับใบหน้าของเรา แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเย็นสบาย สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าลมเนี่ยคืออากาศที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปสู่อีกบริเวณหนึ่งได้นะคะ จนมาปะทะกับส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองค่ะ พื้นดินในช่วงเวลากลางวันจะมีการสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้เร็วนะคะทำให้อากาศเหนือพื้นดินเป็นอากาศร้อนนะคะ มีการลอยตัวสูงขึ้น อากาศเหนือน้ำทะเลสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ช้ากว่านะคะ ก็จะเป็นอากาศเย็นนะคะ จึงมีการเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่อากาศเหนือพื้นดิน เกิดเป็นลมทะเลซึ่งก็จะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งอยู่ในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของลมทะเลนะคะ ซึ่งเกิดในช่วงเวลากลางวัน อากาศร้อนจากอากาศที่อยู่เหนือพื้นดินจะมีการยกตัวและลอยสูงขึ้น อากาศเย็นนะคะที่อยู่บริเวณเหนือทะเลเนี่ยนะคะ ก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะทำให้เกิดลมทะเลขึ้นในช่วงกลางวัน จะสังเกตเห็นได้ว่าคลื่นนั้นจะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งนั่นเองค่ะ ส่วนลมบกจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนะคะ โดยที่อากาศร้อนจากบริเวณเหนือทะเลมีการยกตัวลอยสูงขึ้นนะคะ อากาศเย็นจาก อากาศเหนือพื้นดินนะมีการเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะ พูดง่ายๆว่าอยู่ในช่วงกลางคืนนั้นไม่มีแสงของพระอาทิตย์ทำให้อากาศนั้นนะคะ มีอุณหภูมิลดต่ำลงนะคะ โดยที่บริเวณพื้นดินกับพื้นน้ำเนี่ยจะมีการคายความร้อนออกมา ซึ่งบริเวณที่อยู่พื้นน้ำนะคะ จะมีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นดินทำให้บริเวณพื้นน้ำนะคะ มีการขยายตัวของอากาศลอยขึ้นสู่ด้านบน และอากาศเย็นนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับพื้นดินก็จะเข้ามาแทนที่นะคะทำให้นะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศนั้นก็จะเคลื่อนที่จากริมฝั่งนะคะ เข้าสู่ชายทะเลนั่นเองค่ะ ลมนะคะ เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบจากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่านะคะ อากาศนั้นจะเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆทำให้เกิดลมพัดเอื่อยนะคะ หากสองบริเวณมีอุณหภูมิที่ต่างกันมากขึ้นทำให้เกิดลมพัดแรงนะคะ หรือว่าเกิดเป็นพายุได้นั่นเองนะคะ ภาพซ้ายมือจะเป็นภาพของตัวอย่างการเกิดลมพัดแบบเอื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับลมพัดแรงนั่นเองค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะในเรื่องของการเกิดลมนะคะเป็นกิจกรรมที่ 8.4 ในหน้า 210 ให้นะคะ เด็กๆนะคะดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมาทำการทดลองกันนะคะก็คือเราจะใช้ขวดน้ำดื่มพลาสติกขนาดใหญ่นะคะขนาด 1.5 ลิตร 1 ขวด 2 ก็คือขวดน้ำดื่มพลาสติกขนาดเล็กนะคะขนาด 0.6 ลิตรนะคะ 1 ขวดแล้วก็ธูปนะคะเทียนนะคะอย่างละ 1นะคะไปดูคลิปการทดลองกันนะคะก่อนที่จะไปดูการทดลองนะคะเรามาดูวิธีการทดลองว่าทำการทดลองอะไรอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะคะซึ่งเทอร์โมมิเตอร์นี้จะเอาไว้ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศนะคะในแบบจำลองนะคะแล้วก็ไม้ขีดไฟนะคะเพื่อเอาไว้มาจุดเทียนนะคะนะจากนั้นนะคะก็ใช้เป็นมีดคัตเตอร์นะคะซึ่งในการทดลองนี้นะคะคุณครูก็ได้ทำการทดลองให้เด็กๆได้ชมนะคะเด็กๆก็ต้องใช้กระบวนการสังเกตนะคะและดูสังเกตดูแล้วก็เอามาจดบันทึกผลนะคะในท้ายกิจกรรมนะคะซึ่งในการทดลองนี้ครูโบก็จะพูดแบบคร่าวๆให้เด็กๆฟังนะคะก็คือครูโบก็จะมีการจุดเทียนนะคะแล้วก็นำขวดพลาสติกนะคะที่มีการประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วนะคะเอามาวางไว้นะคะครอบที่เทียนนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะจุดธูปแล้วนำธูปนั้นนะคะวางเข้าไปนะคะในขวดพลาสติกในแนวราบหรือว่าแนวนอนนะคะจากนั้นให้สังเกตควันธูปนะคะว่าควันธูปนั้นมีการเคลื่อนตัวอย่างไรบ้าง เมื่อสังเกตควันธูปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์ทั้ง2อันนะคะมาวัดอุณหภูมินะคะโดยจะวัดจากแนวตั้งและแนวราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอการทดลองกันเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนเด็กๆอย่าลืม ใช้ทักษะการสังเกตนะคะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะเรามาตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมในหน้า 212 นะคะข้อ 1 ถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองคืออะไรนะก็คือลมเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะข้อที่2นะคะถามว่านักเรียนคิดว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปก่อนจุดเทียนและหลังจุดเทียนนั้นเหมือนกันหรือไม่เด็กๆคิดว่ามันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นถ้านักเรียนคิดว่าไม่เหมือนกันเด็กๆก็ควรตอบว่าไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะนักเรียนคิดว่าอุณหภูมิเหนือขวดพลาสติกในแนวตั้งและแนวนอนแตกต่างกันหรือไม่เด็กๆคิดว่ายังไงคะ เด็กๆอาจจะคิดว่าแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันก็ได้นะคะให้เด็กๆเลือกมา1คำตอบนะคะข้อที่4นะคะถามว่านักเรียนคิดว่าในการเคลื่อนที่ของควันธูปนั้นสามารถใช้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศได้หรือไม่ เด็กๆก็ตอบมาว่าได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ เอาละค่ะมาถึงช่วงการทดลองในวันนี้แล้วนะคะในการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะหรือว่าลมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยครูโบก็ทำคลิปวิดีโอการทดลองไว้ให้เด็กๆได้ชมแล้วเราไปชมพร้อมๆกัน ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำให้เห็นชัดเจนนะคะว่ามีอุณหภูมิของอากาศทั้งแนวตั้งและแนวนอนกี่องศาเซลเซียสนะคะโดยแนวตั้งหรือว่าแนวดิ่งจะอยู่ที่ 86 องศาเซลเซียสนะคะและแนวนอนจะอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ จากการทดลองนะคะสิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นอะไรได้บ้างคะ มาตอบคำถามนะคะแล้วก็บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะจากที่เราได้สังเกตการทดลองเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าควันธูปนั้นมีการลอยขึ้นด้านบนนะคะโดยอุณหภูมินั้นจะแตกต่างกันนะคะระหว่างอุณหภูมิแนวราบกับอุณหภูมิแนวตั้งนะคะมาตอบคำถามกันเลยค่ะข้อที่1นะคะลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะก็คือควันนั้นนะคะจะมีการลอยจากแนวนอนขึ้นไปในแนวตั้งนั่นเองข้อที่2นะคะค่าอุณหภูมิของอากาศที่ปลายขวดพลาสติกในแนวตั้งจะอยู่ที่ 86 องศาเซลเซียสใช่ไหมคะส่วนแนวนอนนะคะในข้อที่3ค่าอุณหภูมิของอากาศที่ปลายขวดพลาสติกในแนวนอนจะอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาถึงช่วงท้ายชั่วโมงแล้วนะคะก็จะมาทำการตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมในหน้า213นะคะโดยคำถามข้อที่1ถามว่าอากาศนั้นมีการเคลื่อนที่หรือไม่ทราบได้อย่างไรเด็กๆตอบว่าอะไรคะ อากาศนั้นมีการเคลื่อนที่นะคะทราบได้จากควันของธูปนั่นเองที่มีการเคลื่อนที่นะคะข้อที่2ถามว่าเมื่อจุดเทียนแล้วนำธูปมาเจาะที่ปลายท่อนะคะของขวดพลาสติกในแนวนอนนะคะควันธูปจะมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร ควันธูปนั้นจะลอยจากแนวนอนขึ้นไปแนวตั้งนั่นเองค่ะ ข้อที่3อุณหภูมิเหนือขวดพลาสติกในแนวตั้งและแนวนอนแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรเด็กๆคิดว่าแตกต่างหรือไม่แตกต่างคะลูก จากที่เราคาดคะเนกันไว้ช่วงแรกนะคะก็จะได้คำตอบนะคะจากการสังเกตได้ว่า อุณหภูมิที่อยู่เหนือขวดพลาสติกในแนวตั้งและแนวนอนนั้นมีความแตกต่างกันนะคะโดยที่อุณหภูมิเหนือขวดพลาสติกในแนวตั้งจะมากกว่าแนวนอนนั่นเองค่ะแนวตั้งก็จะมีถึงอุณหภูมิ 86 องศาเซลเซียสส่วนแนวนอนอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสแค่นั้นเองใช่ไหมคะ ข้อที่ 4 สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะก็จะสรุปว่าลมนั้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะจากแห่งหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่งนะคะเนื่องจากบริเวณ2แห่งนั้นมีอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันโดยอากาศนะคะบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะจะมีการลอยขึ้นไปด้านบนนะคะหรือว่าลอยตัวสูงขึ้นและอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะจะมีการเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะในชั่วโมงแลบในวันนี้นะคะเรามาเจอกับครูโบใหม่ในชั่วโมงหน้าว่าจะมีการทดลองอะไรให้เด็กๆติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ